มัสการค่ะหลวงพ่อ
อ่ะขอกอดขอเจริญพรโยมนะอาตมาก็พันธุปชัยคุณอาตโม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดที่จำพรรษาอยู่แล้วมายี่สิบสี่พรรษาเนี่ยโยมนะ
ค่ะ หลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้หกสิบแปดอยู่
ก่อนที่จะหลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนค่ะ หลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ
จะปวดหัวเข่านี้ทั้งสองทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปีสี่สิบเก้าจะเริ่มอ่า
อ๋อปีสี่เก้า เริ่มปวด
นี่ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
ค่ะ หัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหมคะข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าก็ ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะจะเดินลำบากเหมือนเราสลอยในข้อเท้านี่ก็เหมือนเสียวเหมือนมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
อ๋อ ค่ะ
ก็อาจจะ
ค่อยลุกขึ้น ลุกแล้วก็เหมือนเหมือนเข่ามันบิดอะครับ
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นลักษณะ แล้วก็เหมือนหลังแข็ง
อ๋อหลัง
แล้วก็ลุกงี้ แล้วก็เดินไปได้
ค่ะ อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่า
ครับ ครับ
อ๋อ เมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะ เอ่อ ยกขามาเพื่อไขว่ห้างได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือลักษณะเนี้ยครับ คือเอาสักห้าวิไม่ต้องเยอะ ผมค่อยๆลองลองดูอย่างนี้ครับ
อะฮะ ค่ะ มันตึง
ต้องรีบรีบปล่อยคืนห้าวิแค่นั้น
อ๋อมันเป็นยังไงคะอาการ
ครับปวดมาก
ปวดมัน
ปวดแล้ว
หลังจากที่เราได้ลองอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะ
คือซองแรกเลยนะครับ ผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
ห้าชุดหนึ่ง
ห้าซองนะคะ
เดือนหนึ่ง
ก็เรียกได้ว่าทานดีขึ้นตั้งแต่หนึ่งซองแรกนะคะเพราะว่าหนึ่งกล่องนี้มันมีห้าซอง
ครับซองแรก
พอทานครบห้าซองหนึ่งกล่อง ตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิด
ครับ
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็ง
ค่ะ อือฮึ
เกร็งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืม นาน
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยาฉีดยานี่ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ทุกสองอาทิตย์นะคะ
ที่มาสัมภาษณ์กันก็อายุก็เยอะแล้วเนี่ยหกสิบกว่าแล้วเกือบเจ็ดสิบมั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ลองดู
พ่อก็เลยมีความมั่นใจใช่ไหมคะว่า
ใช่
อ๋อ มีการออกสื่อหลายคนแล้วนะคะ เห็นบุ๊กสัมภาษณ์หลายคนใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่
ก็เลยมั่นใจ แล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะ มันดีจริงอย่างที่ เอ่อ ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ก็ดีนะประมาณฉันไปสองกล่องก็สิบกว่าแล้วสิบกว่าสิบกว่าซองแล้วอ่าก็เริ่มดี
ค่ะ สิบกว่าซองค่ะ ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
อ่าเริ่มดี
เล่าให้ฟังนิดนึง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ขนาดเราฉันแค่สิบซองเนี่ย
ค่ะ จากที่ว่าการปวดหนักนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคือปวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ฉันไปเพียงแค่
ใช่ครับ
สิบ ซองนะคะ หลวงพ่อนะคะ ก็สามารถจะ เอ่อ สุขภาพดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เรียกได้ว่าประทับใจ
ก็สุขอ่ารู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ผมก็
ค่ะเห็นบอกว่าญาติโยมได้ถามด้วยใช่ไหมคะ หลวงพ่อตอบว่าไงคะ
ใช่ใช่
อืม ค่ะ
แต่ญาติโยมท่านก็บอกว่าเคยเห็นเหมือนกันโฆษณานี้
อ๋อ ค่ะ
ก็ยังอยากจะให้อาตมาลองดู
อ๋อ
ถ้า
ค่ะ
อาตมาเดินบิณฑบาตดีขึ้นท่านคงก็จะเอาตามแต่คงมาทานตามอ่ะ
อ๋อค่ะก็ อ๋อค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยปวดเท้าญาติโยมก็เห็นว่าหลวงพ่อเดินกะเผลก ๆปวดเท้าใช่ไหมคะ
อ่า
หลังจากที่ทานดีบูนไป สิบ ซองนะคะ หลวงพ่อเดินได้ดีขึ้นนะคะ ญาติโยมก็มีอาการ มีการถามนะคะว่า หลวงพ่อก็เลยบอกไปว่าเจอผลิตภัณฑ์ดีบูนใช่ไหมคะ
ใช่โยมใช่โยม
ก็ถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสัก สิบ คะแนน หลวงพ่อให้ดีบูนคะแนนเท่าไรดีคะ?
ก็ช่วงนี้นะก็
ค่ะ
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
ค่ะ ถ้าให้ ถ้าให้ ร้อย คะแนนค่ะ
ร้อยแค่นั้นก็อาจจะเจ็ดสิบกว่านะตอนนี้
เจ็ดสิบ นะคะมี
เจ็ดสิบ
ร้อย ให้ เจ็ดสิบ นะคะ ถือว่าผลลัพธ์สุดยอดมาก ๆ ใช่ไหมคะ
อ่าช่วงตอนนี้เพิ่งฉันไป
ค่ะ
สิบสองสิบกว่าสองเลยโยม
สิบกว่าซองเท่านั้นเองนะคะ จากที่เคยเป็นหนัก สิบ ปี หลวงพ่อก็ดีขึ้นนะคะ
ก็อยากจะบอกญาติโยมนะที่อาตมาก็ลองฉันลองทานรู้แล้วเนี่ยก็ดีขึ้นนะโยมจากที่ว่าได้ทานยาหลายอย่างมาแล้วหลายยี่ห้อหลายหลายหลายอย่างมาแล้ว
ค่ะ
ก็คุ้มราคานะ
มันดีขึ้นแบบดีขึ้นมากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่โยมมันก็สังเกตได้จาก
ดีขึ้นมากเนาะ สังเกตได้ค่ะ
จากเช้าๆนี่จะจำวันแล้วลุกขึ้นมาก็จะเดินลำบากหน่อย
อืมค่ะ
ก็ดีขึ้น
ตอนนี้ลุกได้สบาย
จะมายาหัวเข่าก็ยังกรึบกรึบอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ดีดีขึ้นแต่ข้างนี้จะยังดังอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ข้างนี้ก็ค่อยชั่วแล้ว
อ๋อ
แต่นี่ยังนั่นอยู่เนี่ยเดินตอนเช้านี้ตอนตีตีห้า
ค่ะ ค่ะ
ลงมาจากบันไดนะ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นนะโยมนะ
อืม ค่ะ แล้วเมื่อก่อนตอนลงขึ้นบันไดคะ อ่า หลวงพ่อมีอาการปวดต้องเดินแบบไหนคะ?
ก็ขาลงมันจะดีหน่อยโยม
ค่ะ
ขาลงก็มาตขาขึ้นก็ต้อง สาวบันไดขึ้นไปหน่อยเพื่อช่วย
อืมอืม ต้องใช้ราวบันไดไต่ขึ้นใช่ไหมคะแล้วตรงข้อเท้าอะคะ
ใช่นะใช่
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทาน
ก็ช่วงนี้นี่สิบกว่าวันมานี่ไม่เป็นไรโยม
อ๋อ ไม่เป็นไร คือสามารถลงน้ำหนักได้ไหมคะ?
ก็ได้ได้แต่เครื่องน้ำหนักอ่าได้ตั้ง
ได้ได้มากขึ้นเนาะเมื่อก่อนนะคะ ตอนเจ็บแบบมันลงน้ำหนักยังไงคะ หลวงพ่อเวลาที่เราต้องใช้แบบเท้าในการเดินอะค่ะ
พอเดินไปพอถ้าเรา เดินอย่างนี้ไหมนะถ้าถ้าน้ำหนักที่เราจะก้าวขาขาซ้ายเนี่ยก้าวขวามันจะหนักหน่อย
อือฮึ
จะตูงข้อเท้ามันจะเสียวอาตมาก็ขอขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม แต่นี้ก็จริงๆก็ก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่ไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุ้มราคาโยมคุ้มราคาที่อาตมาก็ขอขอบอกโยมกันแล้วกันนะแต่ลองดูโยมสองห้าซองนี้ก็รู้แล้วโยม
<chuckles>
ถ้ายังเป็นสักสี่ห้าปีเนี่ยคงจะดีเพราะอาตมาประมาณเกือบสิบสามปีแล้ว
ค่ะ
โยมปุ๊กนี่ที่เขามาขายคีคีบูนตอนนี้เขาไม่ได้มาว่าจ้างอาตมาเราโยม อาตมามาลองฉันดูก่อนก็ดีขึ้นจริงๆลองดูโยมถ้าลองถ้าไม่หาก็ถ้าเป็นสองสามปีไม่หาก็มาหาอาตมาวัดบางเพลงใต้สนามฝันเหลี่ยมได้เลยโยม
อ๋อ หลวงพ่อก็บอกว่าทางเราไม่มีการว่าจ้าง แล้วหลวงพ่อก็ทานแล้วดีขึ้น ก็อยากบอกต่อญาติโยมใช่ไหมคะว่า
อ่าบอกก็ขอบอก
เพราะว่าฉันเองแล้วก็เห็นผลจริงนะคะ อา วันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์นะคะ หลวงพ่อท่านนะคะก็ยังจะมาการันตีด้วยว่าเป็นการทานจริง ๆ แล้วเห็นผลจริง ๆ ก็จะมาฉันดีบูนให้ ให้ท่านผู้ชมดูกันเลยนะคะ ค่ะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวบุ๊กเปิดให้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าถ้าตัวดีบูนนะคะที่ออกจากบุ๊กไปนะคะบุ๊กเป็นโค้ชประจำสำนักงานใหญ่นะคะแล้วก็ตัวดีบูนที่ออกไปจะต้องเป็นแบบกล่องแบบนี้นะคะกล่องสีเขียวนะคะแล้วจะเขียนว่าดีบูเน่กับดีบูนเป็นชนิดเดียวกันนะคะแล้วก็กล่องที่ถูกส่งจากสำนักงานใหญ่จะต้องมีเป็นต้องแกะพลาสติกใช่ไหมคะหลวงพ่อนั่นหนาเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ค่ะไม่มีการถูกแกะใดๆทั้งสิ้นเนาะหลวงพ่อเนาะ
แพ็กกิ้งดีมากโยมแพ็กกิ้งดี
หลวงพ่อบอกว่าเป็นพระไม่ไม่ไม่มุสานะหลวงพ่อเนาะ <laughs> นะคะเนี่ยค่ะก็แกะออกกล่องมาแบบนี้ใช่ไหมคะหลวงพ่อเนาะ
ไม่ใช่แล้วโยม
นี่นะคะแล้วก็ข้างในมีกี่ซองคะ
ห้าซองจ้ะ
ข้างในมีห้าซองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในจะมีห้าซองจริงหรือเปล่าตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะคะข้างในจะมีห้าซองเปิดมาในนี้นะคะมีห้าซองเนี่ยนะคะเป็นห้าซองนะคะ หลวงพ่อฉันวันละ
อ่าหนึ่งซองจ้ะ
วันละหนึ่งซองเท่านั้น
หลังอาหารเช้าโยม
ค่ะเอ่อหลวงพ่อคิดว่าวันละหนึ่งซองมันเพียงพอไหมคะกับที่เราสัมผัสได้ว่าเราสิบวันอ่ะมันมันดีขึ้น
ก็ลองลองถ้าก็จะลองดูคุณภาพ
ค่ะ
แต่ที่ดูดูก็สองซองก็ดี
ค่ะ
เช้าเย็น
เช้าเย็นแล้วหลวงหลวงหลวงพ่อคิดว่าสูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นแบบเร่งฟื้นฟูได้ไวไหมคะ
วันละซอง ดีโยมเป็นถูกเข้มข้นดีมาก
ดีนะคะ ค่ะนี่นะคะหลวงพ่อก็เป็นการยืนยันแล้วว่าเพียงแค่วันละหนึ่งซองนะคะเป็นมาสิบปีสิบวันก็ยังดีขึ้นนะคะเดี๋ยวหลวงพ่อจะฉันให้ดูนะคะค่ะวิธีการ ทานง่ายมากๆเลยนะคะก็คือใช้น้ำประมาณครึ่งแก้วน้ำเย็นนะคะเน้นน้ำเย็นนะคะน้ำเย็นเราปกตินี่เลยนะคะจะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาหรือว่าน้ำแช่ในตู้เย็นก็ได้น้ำประมาณครึ่งแก้วแค่นี้นะคะ แล้วเราก็มาแกะตัวดีบูนนะคะอยู่ในซองแบบนี้นะคะแล้วก็เทลงไปเลยนี่นะคะเราได้น้ำแล้วนะคะวิธีการทานง่ายมากๆนะคะแล้วก็ชงผงดีบูนลงไปนะคะเทให้หมดซองนะคะ เทให้หมดซองเลยนะคะเพราะเราใส่สารสกัดเข้มข้นนะคะแล้วก็คนค่ะลูก คนแบบนี้นะคะ หลายๆคนนะคะมีความกังวลว่าเอ่อเป็นแบบชงเนี่ยจะทานยากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ยากนะคะแล้ววันนี้นะคะเรามาถามหลวงพ่อกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะอ่านะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะหลวงพ่อนะคะก็จะฉันให้ดูแล้วเนาะ นี่ก็ละลายประมาณนี้ค่ะละลายง่ายนะคะดีบูละลายง่ายมากๆเลยนะคะ นะคะเดี๋ยวหลวงพ่อนะคะจะฉันดีบูนนะคะเป็นการยืนยันว่าฉันจริงเห็นผลจริงนะคะ
เข้าใจไหม
นี่นะคะหลวงพ่อฉันก็ไปแล้วนะคะฉันง่ายนะคะ ค่ะหมดแล้วนะคะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะฉันง่ายไหมคะ
ใช้ง่ายโยมก็
ขมไหมคะ
ไม่ไม่มีคมนั้น
ไม่ขมคาวไหมคะ
ไม่มีค่าโยม
ไม่มีคาวไม่มีขมทานง่ายแล้วก็เห็นผลไวใช่ไหมคะ
จะเห็นเห็นผลไวมากโยม
ค่ะหลวงพ่อก็ประทับใจมากเลยนะคะค่ะสำหรับ คลิปวันนี้นะคะสำหรับการสัมภาษณ์วันนี้นะคะก็เรียกได้ว่านะคะคงจะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าหลายๆท่านแล้วล่ะนะคะเพราะว่าบุ๊กเองนะคะเป็นคนที่มีเคสสัมภาษณ์นะคะเยอะที่สุดแล้วนะคะแล้วก็วันนี้เป็นเคสที่ดีมากๆนะคะหลวงพ่อนะคะได้มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้แล้วดีจริงฉะนั้นใครที่ลังเลอยู่หลวงพ่อบอกว่า เป็นยังไงบ้างคะบอกกับญาติโยมนิดนึงค่ะ
อืมก็ ก็ก็ขอเชิญญาติโยม
ค่ะ
ก็ที่ ทาทานยาแก้ปวดแก้อะไรมาหลายอย่างหลายยี่ห้อแล้วโยมก็ยังหายมั่งไม่หายมั่งเพราะอาตมาประมาณสิบสามปีแล้วยังปวดหัวเข่ามาก
ค่ะ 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 ค่ะ
ปวดจน เขาจะเล่าความหลังให้หน่อยก็ได้นะ
ค่ะ
ที่ช่วงนั้นที่เป็นหน้าปีที่หนาวนั่นน่ะ
ค่ะ
ก็ปวดปวดแล้วอยากจะเอาค้อนเนี่ยทุบตรงนี้ทิ้งเลยโยม
โอ้โฮ มัน มันปวดยังไงคะหลวงพ่อเล่าให้ฟัง
มันปวดมากปวด ปวดจน
มันปวดร้าว มันปวดลึกยกขาไม่ขึ้นอย่างงี้เหรอคะ
ลึกปวดแบบจะทนไม่ไหวยังก็
อืม
ยิ่งกับปวดที่เราเป็นแผลที่ปวดอีกมันปวดจืดเข้าไปในในกระดูกเลยปวดถึงกระดูก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ช่วงนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นความประทับใจนะคะ อีกเคสหนึ่งนะคะ ที่เรียกได้ว่านะคะ ทุกท่านนะคะ เอ่อ ฟังแล้วก็ตัดสินใจลองทานได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ดีบูนนะคะ ช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่า ปวดกระดูกทับเส้น ปวดสะโพกร้าวลงขานะคะ นิ้วล็อกปวดหลังปวดไหล่นะคะ วันนี้นะคะ บุ๊กกับหลวงพ่อนะคะ ก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เจริญพรญาติโยมนะโยมนะขอก็โยมก็ ลองลองลองทานดูโยม ไม่เกินสิบซองก็จะดีขึ้นนะ
อือฮึ ค่ะ
ก็จนขอเจริญพรโยมนะ